สวัสดีครับ ผม Hunter Henderson นะครับ และตอนนี้เนี่ยครับผมอยู่กับห้องครัวของผมนั่นเองนะครับ เป็นห้องครัวที่อยู่มานานแล้วนะครับ แล้วก็มีชั้นเมื่อก่อนใช้ชั้นแบบนี้ครับ แล้วมันก็ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ผมว่าผมอยากจะทำให้มันดูดีขึ้นนะครับ ตั้งใจมานานแล้วนะครับ ก็วันนี้ได้โอกาสแล้วนะครับ มาทำโดยซื้อไม้อันนี้ซื้อมาตั้งสองปีแล้วนะครับ ว่าจะทำคิดไว้ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วนะครับ กว่าจะได้ทำโอ้โหวันนี้นะครับผม ก่อนอื่นแล้วก็วัดพื้นที่อะไรเรียบร้อยแล้วก็มาออกแบบกันว่าจะทำแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าห้องครัวที่ผมออกแบบจะเป็นยังไงเอ่ยที่อยากทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะโดยที่หลักๆแล้วผมจะทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับทำเป็นเคาน์เตอร์นี่เป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวที่เอาไว้วางเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวนะครับ เก็บอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับผมหลังจากที่ออกแบบเสร็จครับก็มาได้เวลาตัดนะครับ ตัดตลอดนะครับ ตัดโดยการใช้เลื่อย ตอนนี้ผมเลือกซื้อเลื่อยมาใหม่นะครับ แต่ว่านี่เห็นไหมเก็บไม่เรียบร้อยเวลาสองปีขึ้นสนิมนะครับ เป็นเลื่อยญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งใช้งานดีมากเลยนะครับ ผมเพิ่งเคยใช้ลองใช้ดูนะฮะ ผมว่ามันใช้ง่ายกว่าเลื่อยลันดานะครับผม ผมว่าถ้าใครเนี่ยอยากทำงานไม้นะครับ แล้วแบบไม่ได้ซื้อพวกเลื่อยไฟฟ้านะครับ ก็แนะนำให้ใช้ซื้อเลื่อยอันนี้ครับ เลื่อยญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม เอามาใช้งานงานไม้ดีๆนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมใช้ไม่ค่อยถูกวิธีหรอกนะครับ ความจริงมันจะมีสองด้านนะครับ หลังจากที่ตัดไม้เสร็จแต่ละท่อนนะครับ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็มาประกอบนะครับ เข้ามุมเข้าอะไรนะครับ ทำเป็นโครงเคาน์เตอร์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับที่เริ่มไว้นะครับผม ไม้ที่ผมเอามาใช้เนี่ยเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเห็นมันถูกเลยซื้ออันนี้มาน่าจะพอได้ความแข็งแรง ผมคิดว่าได้ก็คือได้นะครับ เอาละหลังจากที่อันนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ช่องต่างๆนะครับ โดยที่เริ่มจากตรงฐานข้างล่างนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดตัดนะครับ จุดตัดแบบนี้นะครับ ผมก็จะตัดไม้ให้เป็นแบบว่า เป็นคนละครึ่งนะครับ ตัดคนละครึ่งแล้วมาเกาะกันนะครับผม อ่า แบบนี้นะครับผม นี่แหละฮะ เสร็จแล้วครับ นี่ก็คือโครงที่เราออกแบบไว้นะครับ นี่ครับ ดูครับว่ามันเหมือนหรือเปล่า ปรากฏว่า เอ้ย ไม่เหมือนเท่าไหร่เลยเนี่ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทำไปก็คิดไปนะครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ ผมทำอะไรคิดไปเปลี่ยนแผนตลอดนะครับ บางทีอันนี้ยาก อันนั้นง่าย เออ เปลี่ยนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาใส่เคาน์เตอร์ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ย ตอนแรกจะใส่เป็นสองช่อง แต่กลายเป็นว่า อืม ผมว่าใส่ทีละช่องเดียวนี่แหละนะครับ เต็มๆ ใหญ่ๆไปเลยนะครับผม เนี่ยครับ เอาใหญ่ๆเต็มๆพื้นที่นี้ไปเลยนะครับ การใส่ ใส่ลิ้นชักนะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ใส่ลิ้นชักแบบผืนใหญ่ไปเลย ตอนแรกว่าจะแบ่งครึ่ง แต่ว่าไม่แบ่งแล้วนะครับ เอาละ แล้วก็ยิงยึดนะครับ ตัวลิ้นชักนะครับ อ่า นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ห้องกว้างนะครับ ประมาณ เอ่อ หกสิบ เซนนะครับผม จะเป็นกว้างๆไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าปรากฏว่านะครับผมเนี่ย <laughs> ไม่มีไม้มาทำตัวลิ้นชักนะครับ ไม่มีเงินซื้อนะครับ ตอนนั้นค่อนข้างลำบากผมเลย เอาไว้ก่อน รอไปก่อนนะครับ ผมเลยไปสั่ง สั่งเขาทำเอานะครับ จะซื้อไม้มาก็แพงอยู่ เลยสั่งเขาทำนะครับ ระหว่างที่สั่งไม้นะครับ ก็ตัดสินใจมาทำอันนี้ก่อนครับ top counter นะครับ อ่า top counter ตอนแรกว่าจะซื้อไม้มาเหมือนกันทำ top นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีตังค์นะครับ <laughs> ตังค์จะไม่พอถ้าซื้อเนี่ยอาจจะหมดเป็นพันนะครับ ทำ top เนี่ย ผมก็เลย <tsk> ไม่ไหวแล้วตัดสินใจ เทปูนเอาละกันนะครับ หมื่นหนึ่ง เออ ไม่ใช่ <laughs> ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ความหนานะครับ ซึ่งใช้งบน่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็มีเหล็กเส้นมาทำโครงนะครับ อ่า ให้มันแข็งแรงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะบอกครับว่าใช้งบอะไรไปเท่าไหร่บ้างนะครับผม นี่ครับ ทำโครงให้เรียบร้อยแล้วก็เทนะครับ เอาละ แล้วก็เทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนเทเป็นตอนกลางคืนนะครับ ผมตัดสินใจทำตอนเย็นนะฮะ อยากทำให้มันสำเร็จก็เลยทำตอนเย็นแล้วก็เร่งรีบนะครับ ตอนคืนเลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ แบบว่ามันเป็นงานปูนด้วยนะครับ มันเปื้อนนะครับ ก็เลยไม่อยากจับ มาจับกล้องจับ เดี๋ยวไปเท เดี๋ยวไปอะไรเนี่ย มันค่อนข้างเลอะเทอะนะครับ ทำคนเดียวแล้วก็มันก็เลยจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ หลังจากที่เทเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ ให้หนาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม นี่ครับ ดูฝั่งนี้มันจะ <laughs> ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้จะโอเคกว่า เพราะว่าได้ขัดนิดนึง ได้แบบว่าฉาบนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ฉาบเพราะว่ามันดึกมาก แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาฉาบนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็ฉาบอีก ปรากฏว่าฉาบกลางคืนเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายอีกเหมือนกันนะครับ <laughs> เสร็จแล้วนี่ตอนเช้านะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วตอนเช้าแล้วก็ไม่ได้เอาขัดทรายด้วยนะ ไม่ได้เอาฟองน้ำขัดนะครับ หลังจากนั้นก็เอาปูนหยาบๆ เออปูนซื้อเอาปูนล้วนๆนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ เป็นปูนเทพื้นนะครับ ที่แข็งๆหน่อยนะครับ เอามาปาดหน้าเลยนะครับ ตรงไหนที่มันไม่เรียบ ตรงไหนที่นั้นนะครับ แล้วก็แห้งแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ นี่ฮะ ก็ให้มันเป็นแบบขัดมันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาน้ำยาเคลือบผิวนะครับ มาทานะครับ ให้มันเงาวับนะครับ จะสังเกตว่าฝั่งนี้นี่มีแรงทำก็จะดีหน่อย เพราะฝั่งนี้เริ่มหมดแรงนะครับ ก็จะขี้เหร่ช่างมันนะครับผม เอาละใต้ลิ้นชักผมก็ซื้อไม้มาทำเป็นชั้นเรียบร้อยนะครับ ส่วนฝั่งขวานี่คือสั่งทำนะครับ ตัวลิ้นชักอันละสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ถ้าซื้อไม้เองก็จะแบบ ก็แพงอยู่เหมือนกัน สั่งทำเลยแล้วกัน ไม่ ไม่เหนื่อยดีนะฮะ นี่นะครับ อันละสองร้อยห้าสิบบาท รวมก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โอเค เสร็จแล้วครับ ลิ้นชักสามชั้น แล้วก็อันนี้ ต่อไป นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาตกแต่งฮะ ตรงนี้ข้างบนก่อนนะครับ เออ ก่อนอื่น เราจะทำ ผมจะทำตรงนี้ให้เป็นช่องใส่พวกช้อนส้อมอะไรให้นะครับ เลยจะแบ่ง เราเลยจะแบ่งเป็นช่องๆๆๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็แบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ เฮ้ย ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย เป็นเพราะแสง <laughs> เอาล่ะ มาลองใช้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช้อนส้อมนะครับ ช้อนนะฮะ ใส่เข้าไป อ้าว ช้อนนี้ยาวกว่าเพื่อนนะครับ ก็ใส่ช่องช้อนยาวนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ช่องใส่ช้อนสั้น ใส่มีด เออ ไม่ใช่ ใส่ตะหลงตะหลิวอะไรกระทะอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม นอกจากนั้นข้างบนก็ไหนๆก็ตกแต่งซะเลยนะครับ ทำหาชั้นมาใส่แล้วก็ติดวอลเปเปอร์มาติดนะครับ เพื่อความ <laughs> ดูดีขึ้น อ่า ระหว่างนั้นผมก็สั่งไม้อันนี้มานะครับ ประมาณสามร้อยบาทนะครับ มาทำข้างหน้าของลิ้นชักนั่นเองนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ แบบนี้ครับ อ่า เป็นหน้าลิ้นชักแบบนี้ครับ จะได้ดูดีขึ้นนะครับ ตรงนี้นี่มันยังไม่มีที่จับนะครับ มันก็จะเปิดยากหน่อยนะครับผม แล้วจะมี เอ่อ นี่สามชั้นนะครับ อีกชั้นหนึ่งจะ อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะซ่อนไว้ข้างในแบบนี้นะครับผม เอาละครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะใส่ เอ่อ ไอ้นี่ครับ ที่จับนั่นเองนะครับ ก่อนจะใส่ที่จับเดี๋ยวผมจะตกแต่งให้มันดูดีขึ้นด้วยการนี้ครับ เอาสติกเกอร์วอลเปเปอร์นั่นเองนะครับ มาติดซะเลย แต่แรกผมว่าจะติดลายไม้นะครับ แต่ว่าเฮ้ย ว่าสีขาวน่าจะสวยกว่านะครับ ดู ดูดีกว่าก็เลยเอาสีขาวนี่แหละ มันคืออันเดียวกันกับที่ติดกำแพงนะครับ <laughs> เอามาติดนี่นะครับผม เออ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดูดีขนาดไหน เอาละครับ และตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับห้องครัวใหม่ของผม เอ้ย ห้องครัวเก่านั่นแหละ แต่ทำใหม่ให้มันเรียบร้อยเป็นยังไงครับ ดูดีขึ้นบ้างไหมนะ และนี่คือลิ้นชักที่ตั้งใจทำมากนะฮะ ชั้นนี้ใส่ช้อน ใส่ นี่ ใส่ช้อนข้างบนนะครับ อันเมื่อกี้ใส่จานกับถ้วยนั่นเองนะครับผม อ่า สองชั้นนะครับผม ส่วนข้างล่างสุดเนี่ยอาจจะเป็นอันใหญ่กว่าเพื่อนก็จะใส่พวกหม้อนั่นเองนะครับผม อันนี้ของยังใส่ไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆจัดใส่นั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับ จากแบบนี้นะครับ พื้นที่เก่าแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นที่มีของระเกะระกะนะครับ เปลี่ยนเป็นห้องครัวใหม่นะครับ รูปแบบใหม่ให้มันดูทันสมัยขึ้นนะครับผม นี่ฮะ เนี่ย เนี่ย ทำเองนะครับ ไอ้ที่ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันเบี้ยวๆไม่ใช่อะไรครับ บ้านบ้านมันไม่ค่อย <laughs> ได้ฉากเท่าไหร่นะครับ ตัวกล่องมันก็เลยไม่เบี้ยวไปตามบ้านนะครับ มันจะเป็น <laughs> ฉากของกล่องของมันมันเลยไม่เท่ากับบ้านนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องงบประมาณในการใช้นะครับผมเอาละครับเริ่มจากโครงไม้ตัวนี้นะครับ ประมาณหกร้อยบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ก็ห้าร้อยนี่แหละนะครับ ส่วนท็อปปูนตัวนี้ก็ประมาณหกร้อยนะครับผมหกร้อยบาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัวไม้ข้างล่างที่เป็นชั้นนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นชักตรงนี้นะครับ ก็ประมาณประมาณพันหนึ่งครับพันหนึ่งนะครับจำได้ ส่วนอันนี้จำราคาไม่ได้แล้วซื้อตั้งนานแล้วนะครับ ซื้อมา สองสาม ปีแล้วนะครับผมจำไม่ได้จริงๆนะฮะก็นอกนั้นก็จะเป็นของตกแต่งภายนอก เช่นน้ำยาเงาก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์นะครับผม แล้วก็ที่จับนะครับก็นั่นแหละครับ ตกทั้งสิ้นนะครับราวๆประมาณประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ราคาขนาดนี้ได้ <laughs> เท่านี้ผมก็พอใจนะครับ เพราะว่างบน้อยนะครับ ผมแค่อยากได้ใหม่นะครับ พยายามประหยัดนะครับ ทุกวิถีทางนะครับ อันนี้ไม่รวมพวกสกรูด้วยนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลองทำดูนะครับ ลองคำนวณด้วยตัวเองนะครับ อาจจะได้ถูกกว่าผมหรือดีกว่าผมสวยกว่าผมก็ได้นะครับ อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ครับ Hope you come back for more ครับผม Bye bye.